สวัสดีนักเรียน ชั้นป หก โรงเรียนวัดอมรินทรารามทุกคน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นชั่วโมงที่สองของพระอาจารย์ ที่จะได้บรรยายสอน วิชาสังคมศึกษาของเรา ในเทอมที่สอง เรื่องบทบาทหน้าที่ ของ ของใครล่ะ ของพลเมือง นะบทบาทหน้าที่ของพลเมืองที่ดี เราต้อง ศึกษาเรียนรู้ไว้ประดับ สติปัญญาตัวเองไว้ ตามที่หลักสูตรเขาได้กำหนดไว้ นะ พระอาจารย์ก็จะไม่เกินมากไม่พูดมากเพราะว่าพูดมากก็จะเป็นการ สาธยายไปเยอะ เกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นเราเข้าเนื้อหาของเราเลย นะ เปิดหนังสือหน้าแปดสิบสองก็ได้นะหน้าแปดสิบสองหนังสือของเรา เรื่อง วันนี้ที่จะเรียนกันก็คือ กฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับชุมชน และท้องถิ่นของเรา ในตอนที่สองของบทที่หนึ่งนะตอนที่สองของบทที่หนึ่ง เกี่ยวข้องอย่างไร เพราะว่า ถ้าเราไม่ เคารพไม่ปฏิบัติตาม กฎ ระเบียบข้อบังคับของ ชุมชนของท้องถิ่น ที่มีหน่วยงานของรัฐทางรัฐราชการเนี่ยเป็นผู้ออกมา ให้ก็จะ เกิดความไม่ผาสุกหรือไม่สงบสุขนั่นเอง ในการอยู่ร่วมกัน อย่างที่พระอาจารย์เคยสอนเคยแนะนำไปแล้วว่าบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ก็จะมีข้อบังคับมีกฎระเบียบตามมา เพราะเราอาศัยอยู่ในรัฐอยู่ในประเทศ อยู่ในท้องถิ่นอยู่ในชุมชน เราก็ต้อง เคารพ กฎกติกาเคารพกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆของ ชุมชนนั้น ของถิ่นนั้นของประเทศนั้น โดยสำคัญ นะส่วนที่เราจะศึกษา ที่จะเรียนในกันชั่วโมงนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ บทบัญญัติ แล้วก็ข้อบัญญัติ ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ประโยชน์แค่นี้ไม่ไม่เรียนเยอะวันนี้เรียนแค่ สองหัวข้อแล้วก็ได้จบบทที่หนึ่งไป นะ ตามที่พระอาจารย์ได้เขียน ไว้ในกระดาน หน้าที่ของพลเมืองที่ดี ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับจราจรไปแล้ว นี้เรามาเรียนเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับชุมชนท้องถิ่นของเรา ชุมชนท้องถิ่น ของเราว่ามันมีอะไรบ้างท้องถิ่นที่จะต้องเรียนต้องศึกษา ในหัวข้อที่หนึ่ง หนึ่งนะเทศ บัญญัติ เนี่ย เทศบัญญัติ ที่เราต้องเรียน คือ เป็น กฎหมายที่ทางเทศบาล อยู่ในภายใต้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดออกมาคืออยู่ในสังคมเมือง เทศบาลนะเป็นเทศบาล สังคมเมือง ได้กำหนด กฎเกณฑ์ออกมาเป็นกฎหมายออกมาให้มีการ ดูแล ดูแล ประชาชนในท้องถิ่นนั้นในชุมชนนั้น เป็นการบังคับกฎหมายออกมาในเรื่องงบประมาณ รายรับรายจ่าย ทั้งเรื่องการจัดเก็บภาษี การควบคุมใช้สื่อโฆษณาต่างๆประกอบทั้งเรื่องเกี่ยวกับ การเลี้ยงสัตว์ ปล่อยสัตว์ ต่างๆทั้งเรื่องสภาพอากาศแวดล้อมที่เป็นอันตรายต่อชุมชน ทั้งเรื่องขยะมูลฝอยทั้งเรื่อง การ ดูแล แม่น้ำลำคลองต่างๆเนี่ยเทศบาล เป็นคนดูแล เป็นคนออกกฎมาแล้วก็ให้ เทศบาลเท่ากับทั้งเมืองนะอยู่ในเมืองมีเมืองก็ได้เขียนไว้ เทศบาลก็คือเมือง อยู่ในเมืองอยู่ในตัวอำเภออย่างเงี้ย ที่พระอาจารย์กล่าวมา หกเจ็ดอย่างเนี้ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ของ เทศบาลต้องออกกฎ เพราะทุกคนอยู่ภายใต้เมืองอยู่ใต้ ชุมชนก็จะ ปฏิบัติร่วมกัน นะปฏิบัติร่วมกัน เพียงแต่ว่าเทศบาลเนี้ยเขากำหนด ขอบเขตออกมาให้เรา กำหนดขอบเขตออกมาให้เรา เราก็จะ ต้องปฏิบัติตามอย่างเช่น การเสียภาษี การทิ้งขยะ การกำจัดลูกน้ำการทำความสะอาด แหล่งน้ำลำคลองต่างๆ ก็นี่ก็เป็นกฎระเบียบที่เราต้องทำร่วมกันนะในเทศบาลหยัดนี้เขาออกมาเราก็ต้องปฏิบัติร่วมกัน นี่ได้เรื่องเทศบัญญัติแล้วนะเรื่องแรก อ่า ข้อบัญญัติอันที่สอง สองนะ ข้อ บัญญัติ ของ อบจ ย่อมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่เขาตากฎหมายออกมาในเรื่องการ จัดเก็บภาษี นี่นะ จัดเก็บภาษี สบฤษีนะสระอี มีเรื่องการจัดเก็บภาษี เรื่องจ่ายค่าธรรมเนียม จ่ายค่า ธรรมเนียม ทิ้งขยะอย่างนี้เป็นต้น นี่นะ เนี่ยเขาจะออกมาในตัวเมืองเนี่ย คุณจะ ทำร้าน อาหารคุณก็ต้องจ่ายภาษี หรือคุณไปซื้อของในที่ร้านเขากำหนดคุณก็ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม เมื่อ จ่ายภาษีแล้วมีขยะมีอะไรอยู่หน้าบ้านตัวเองก็ต้องจ่ายธรรมเนียมค่าธรรมเนียม ค่าบำรุง ให้กับ เทศบาลนี้ ปีต่อปีร้านค้านี่ต้องจ่ายอยู่แล้ว เรื่องขยะ นะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องอยู่ภายใต้ของเทศบาล ในการ ที่จะ บำรุง ชุมชนบำรุงเมืองตัวเองให้เจริญขึ้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในประโยชน์ เอาหันมาทางนี้ ต่อไปก็คือข้อบัญญัติ เล็กลงมาอีก ของ อบต.นะ นี่จังหวัดอยู่ในในเมืองแล้วเราลงมาอยู่อบต.บ้านนอกมั่งอยู่ใน ถิ่นบ้านนอกถิ่นชุมชนบ้านนอก อ่าส่วนมากก็จะเป็นอบต.องค์องค์การบริหารส่วนตำบล อ่าที่จะมีการเลือกตั้งอยู่ในวันเร็วๆนี้ อ่าทั่วประเทศพร้อมกันหมด มีนายกมีรองนายกมีเทศ อ่า ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาจะมีเขาดูแลอยู่ นะเขาจะเลือกตั้งกันเร็วๆนี้ อันนี้ก็ รับใช้รับจากตัวนี้มาแล้วก็มาร่างในชุมชนตัวเองว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นว่า เอ่อ เรื่องขยะ เนี่ย ไปทิ้งที่ไหนอย่างไร อบตเขาก็พยายาม หรือมีรถไปจับเก็บว่ามาทิ้งตรงรวมกันนะไป จะได้ไปกำจัดที่เดียวกัน เรื่อง สวนสาธารณะ หรือที่ออกกำลังกาย นี่นะ จะมี ชุมชนเขาก็จะ ทำไว้ให้ อบตนี่ก็ทำไว้ให้ แล้วก็ไอ้ที่ตอบผิดกันในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเรื่อง กำกำจัด ยุงลายเนี่ย เห็นนะกำจัดยุงลาย เขา เขาก็พยายามเอามาจากตัวนี้แหละ เทศบัญญัติเป็นตัวตั้งตัวหลักแล้วก็มาดูในที่ตัวเองว่าควรทำอะไรบ้างมีขยะมีสวนสาธารณะมียุงลาย ก็จะพยายามเอาในสิ่งที่ชุมชนตัวเอง อย่างพระอาจารย์อยู่เนี่ยวัดฉิมทายกาวาสเนี่ยอยู่ใกล้ก็มีชุมชนของวัดวิเศษการวัดฉิมทายกาวาสอยู่ด้วยกัน เขาก็จะมาหลักๆเรื่องยุงลายเพราะว่าคลองน้ำมันเยอะ เขาจะมาดูแล้วเรื่องขยะรถมีจอดหน้าวัดใส่ถังไปเท เนี่ยเขาก็จะอยู่ภายใต้ในชุมชนเหมือนกัน ชุมชน ก็อาศัยตัวนี้แหละเทศบัญญัติตัวเมือง มาเป็นกรอบเป็นกำหนด บังคับให้เราใช้ แต่ละชุมชนแต่ละสถานที่ก็ไม่เหมือนกัน เมื่อ เมื่อนะเมื่อเขาจัดเก็บได้หมดทั้งหมดเนี่ย พระอาจารย์ขอลบก่อน เมื่อเขาจัดเก็บภาษีได้เมื่อจัดเก็บรายได้ได้ต่างๆเนี่ย เขาก็จะนำไปพัฒนา นำไปพัฒนา พัฒนาอะไรพัฒนาชุมชน มีอะไรบ้างพัฒนาชุมชนได้ได้เงินไปแล้วเนี่ย อ่า ได้เงินไปแล้วก็พัฒนาชุมชนอะไรบ้างหนึ่ง เรื่องแรกเลย ถนน นี่นะพัฒนานะ พัฒนาชุมชนประโยชน์เนี่ย ชน หนึ่งถนน ถนนคอนกรีตเข้าชุมชนเข้าซอยเข้าหมู่บ้านเนี่ย ถนนคอนกรีตเนี่ยอันแรกเลย อันที่สอง ไฟสว่าง นะ เห็นไหม ซอยไหน ถนนเส้นไหนไม่มีไฟสว่างเนี่ยคือไม่เป็นการพัฒนา เขาพัฒนาเนี่ยหลักๆเลย แล้วมีอะไรบ้าง ไปทำที่สาธารณะ ออกกำลังกาย นะ ที่ยักพักผ่อนหย่อนใจ นะ เป็นการช่วยให้ คนในชุมชนมีสุขภาพแข็งแรง สำคัญสามอย่างเนี้ย ประโยชน์นะเนี่ยพระอาจารย์เลือกประโยชน์จากการที่จัดเก็บภาษีจัดเก็บรายได้ต่างๆในชุมชนที่คนในชุมชนร่วมมือกัน ก็จะมาพัฒนาตรงนี้ สามอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องยุงลายนี่แหละกำจัดยุงลาย ยุงลาย นะเพราะว่าคลองน้ำมันเยอะ อ่ะเรื่องกระจัด คลองน้ำมันเยอะ นี่นะที่พระอาจารย์เล่ามาทั้งหมดเนี่ยพยายามอธิบายมาทั้งหมดก็คือเกี่ยวกับชุมชนเกี่ยวกับท้องถิ่น เทศบัญญัติก็คือเทศบาล ออกกฎมาในเรื่องงบประมาณเรื่องรายรับรายจ่ายเรื่องภาษีเรื่อง การใช้เครื่องเสียง การเลี้ยงสัตว์เลี้ยง การส่งเสริมสุขภาพการกำจัดขยะการกำจัดยุงลาย เนี่ยก็เป็นหลักเขาตั้งมาเป็นหลักแล้วก็ ชุมชนไหนที่จะ หรือองค์การบริหารส่วนตำบลไหนที่จะ นำไปให้ชุมชน ที่จะพัฒนาได้ที่จะทำได้จริงเขาก็จะเอาไปทำอย่างที่พระอาจารย์ยกตัวอย่างมาแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องของชุมชนกับท้องถิ่นที่จะอยู่ร่วมกัน เพราะทุกคนอยู่ภายใต้ กฎอันเดียวกัน อยู่ในรัฐอันเดียวกัน แต่ว่า จะอยู่คนละชุมชนเท่านั้นเองแต่เพียงจะทำ ร่วมกัน เพื่ออะไร หนึ่งเพื่อความสงบสุขเพื่อความผาสุกคนในชุมชนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รู้เรื่องเดียวกันทำเรื่องเดียวกันมันก็จะเกิดความ สามัคคีเกิดขึ้น นะ เพราะว่า ถ้าไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีข้อบังคับไม่มีกฎกติกาอยู่ร่วมกันก็ ทะเลาะเบาะแว้งกันทิ้งขยะก็ไม่เป็นที่ ทิ้งขยะก็ไม่เป็นที่ ลูกน้ำยุงลายก็จะเยอะถ้าเราไม่กำจัดไม่นำทรายอะเบตที่ทางหน่วยการราชการเนี่ยมาให้ไม่ไปกำจัดก็จะยุงก็จะเยอะ ถนนหนทางสวนสาธารณะไม่มี ให้ก็จะเดินทางลำบาก ก็จะหาที่ออกกำลังกายลำบาก นะ นี้เราต้องเข้าใจในตอนที่สองในของบทที่หนึ่ง หน้าที่ของพลเมืองที่ดี พระอาจารย์ก็จะให้ ใบงานด้วยในชั่วโมงนี้มีสามหัวข้อ เรื่องเทศบัญญัติคืออะไร เรื่องของ ข้อบัญญัติของอบต.มีอะไรบ้าง แล้วก็ทำไมเราถึง ต้องอยู่ร่วมกันทำไมถึงต้องมีกฎมีระเบียบมีข้อบังคับอะไรอย่างเงี้ยเราอธิบายแค่สามข้อ อธิบายความเข้าใจเราไม่มีผิดไม่มีถูกนะกับพระอาจารย์ ขอให้นักเรียนเขียนมา หนึ่งกำจัดลูกน้ำสองทำความสะอาดปัดกวาดถนนนี่ได้ เรื่องกับชุมชนอยู่ด้วยกัน นะ ในท้ายชั่วโมงนี้พระอาจารย์ก็ฝากให้นักเรียนทำใบงานจะได้มีคะแนนเก็บ สำหรับคนที่ยังไม่ส่งคะแนนไม่ส่งใบงานในชั่วโมงที่หนึ่งก็ส่งได้เดี๋ยวพระอาจารย์เช็คให้หมดตอนนี้พระอาจารย์ให้คะแนนหมดแล้วนะติ๊กให้คะแนนหมดแล้ว เช็คที่ส่งมาเนี่ยเช็คให้คะแนนหมดแล้ว บางคนก็เข้ามาทักทายพระอาจารย์อยู่ใน ห้องเรียนก็มี ว่าทำไมถึงได้น้อยทำไมหนูส่งงานไปแล้วไม่เห็นงานอะไรอย่างเงี้ยก็ทักกันมาได้พระอาจารย์ดูตลอดเปิดดูตลอดทั้งคืน ว่านักเรียนคนไหนสนใจใน คลิปวิดีโอพระอาจารย์ก็เข้าไปดูอยู่เรื่อยๆว่าใครเข้ามาดูมั่งชมมั่งพระอาจารย์ก็เข้าไปพยายามเข้าไปดู เพราะเป็นชื่อของพระอาจารย์เองนะ ก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพ ส่วนจะได้เจอกันในห้องเรียนไหม ที่โรงเรียนไหมก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง ในชั่วโมงนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้ค่อยเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดี